สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่เกม มายคราฟ นะคะ แล้วก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะคะ แล้วก็อยู่กับน้องไกด์นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรไกด์
อันธพาลโจรโจร
<laughs> มาทำโจร คือเป็นมินิเกม building ใช่ปะเออ
ใช่พี่
โอเค
ดีดีเดี๋ยวเราจะทำลาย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 โจรยังไงดีเสื้อโจรอ่ะ
ก็ใส่เหมือนเสื้อคุกไง เสื้อคุก
ใช่อย่างนี้ป่ะพี่
ขาวดำปะ
เห็นป่ะ
ขาวดำ ก็ได้นะ
อ๋อ
ได้นะ ได้นะ
โอเคเดี๋ยวลองลองดูกันปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวพี่คิดไม่ออก โจรเหรอ
ใช่เป็นโจร แล้ว
ถือปืนไหม
ถือปืนใช่พี่ถือปืน
อ้าวถือปืนยังไงดี
นี่ไงเดี๋ยวเอายื่นออกมาได้ปึ๊บอ่า
อ่า โอ้โห มือเขาแบบกลางมาก เราเป็นผู้ก่อการร้าย <laughs> ทำไมมือมันใหญ่อย่างนี้เลย
<laughs>
โอ้โห มือหรืออะไรวะเนี่ย
ทำไม <laughs> ไอ้พี่ลดลดลดมาหน่อยนี่ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้ แล้วปืนล่ะ
ปืนนี่ประมาณนี้ไหมพี่
ปืนต้องสีดำปืนใหญ่ๆดีกว่า
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยป่ะพี่
อ๋อมือเดียวเหรอ
ประมาณ ใช่สองมือ
ถือปืนสองมือเลย เท่อ่า
นี่ประมาณนี้พี่
อีกมือหนึ่ง เดี๋ยวพี่ทำไอคอนปืนให้ <laughs>
เดี๋ยวผมทำหัวไปส่องมันเนี่ยเออลูกตาโจรต้องสีแดงโหด
จริงเหรอ ดูไปสองคนแบบ
ๆโอเคโหดๆหน่อยโจรหัวโจรเอาไงดีพี่ต้องแบบฟูฟู
โอ้ฟูเหรอ เดี๋ยวสองคนกันนะ
ได้พี่ได้ได้
เขาเพิ่งได้แต่ขาเองเรา เดี๋ยวทำไมโจรน่ารัก <laughs>
<laughs>
ฟิวลูกกระสุนไปแล้ว
เอว
มันก็จะมีผู้หญิงอยู่ตรงข้างหน้าเหรอ ไง
อ่าประมาณนี้พี่ปึ๊บไม่เหมือนโจรแล้วปะ
พูดเลยว่าสร้างไม่ค่อยเป็น
เหมือนไหม มัน
อันเดียวดีกว่า
อืมสีทองดีกว่าโจรต้องดูใส่ทองหน่อยดูรวยๆ
<laughs> โจรรวย
<laughs> เดี๋ยวผมไปดูข้างๆกันเผื่อได้ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอเค
นึงนะ
อันนั้นเขาทำอะไรกันมองไม่เห็น
เอ้ยเอ้ยไม่เห็นเหมือนกัน
มีผู้หญิงไง มีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้
ผู้หญิงอะพี่
เออ เอาตัวพี่เลยเนี่ย <laughs>
ยืนยืนใช่ไหม
เออเอาตัวพี่
โดนยิง เอาให้ตรงๆกันนะปึ๊บปึ๊บ
ยืนโดนยิง
โอเคก็ต้องเป็น
กระโปรงฟ้าเสื้อแดง เอ้ยเออเสื้อแดง
ฟ้าเสื้อสีแดงนี่ อันนี้ป่ะพี่ อ่า
อ่า แล้วแบบยืนยกมือ อ้า <laughs>
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องออกมาอย่างนี้พี่แล้วก็นี่ยกมือเอ้ยมันไม่เหมือนยกเลย
อ๋อไม่เหมือนยก
เดี๋ยว
ตัดอันนี้ออกมั้ง พี่ว่าตรงนี้ได้เลยปะ
เราลองเดี๋ยวผมทำหัวกัน ตุ๊กตาพี่สีฟ้าโอเค
อ่า
สีฟ้าฟ้านี่แล้วกัน เอ้ยเหมือนเอเลี่ยนอันนี้ <laughs> เอเลี่ยน
<laughs>
ตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ เดี๋ยวเอาผมผู้หญิงผมพี่สีอะไรสีแดง
แดง
แดงเหรอ เอาไงดีอะให้เหมือนผมผู้หญิง
ใช่แดงเอาเลยเอาเหอะ ให้เหมือนผมผู้หญิงอะ
นี่นะ
ผมยาวด้วย
อ่า ปึ๊บ อันนี้ก็ติดกันกัน
พี่ทำไม่เป็นผมดูนะ ไม่รู้ว่าสวยไหม
วันนี้กันก็ได้พี่ อ่า ปึ๊บปึ๊บ เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนอยู่แหละ อ้า ไฟหน่อยไหมไฟหน่อยไหม
เอ้ยเหมือนเหมือนแล้วเริ่มเริ่มเหมือนแล้วพี่เอ้ยเดี๋ยวผมใส่ไฟให้
ไฟหน่อยไหม <laughs> โอเค
นะ particle เอ่อลาวาโนตฮาร์ด เอ่อมิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนเผื่อผิด
ส่องแป๊บ
เผื่อผิดมัน ไหนอะ ทำไมมันไม่ไม่มีไฟ ผิดอันหรือเปล่า
นี่ไง นี่ไง ขึ้นอยู่เนี่ย
อ๋อผมปิด particle ไฟไว้เดี๋ยว ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นนึงนะอะนิเมะ
โอเค
ไฟโอเคนี่ไงเดี๋ยวผมไปใส่แป๊บหนึ่ง อ่า ปึ๊บ ปึ๊บโอเคประมาณนี้นะพี่ปึ๊บ อ่าเหมือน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 
อืม <laughs>
เดี๋ยว พี่
เติมอะไรไหม
หัวหมูอะหัวหมู
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเหลือนาทีหนึ่งพี่ทำทันอยู่
โอเค โอเค
เอ่อ
<laughs> มีการหันมามอง <laughs>
ต้องต้องดูกันต้องดูกัน อันนี้อะพี่
ใช
ปึ๊บ่ อ่า
อื้อฮือ คนบ้าอะไรหัวโตจังวะ <laughs>
<laughs> ใส่หมวกไงพี่ใส่หมวก
หัวโตสูงกว่าโจรอีก <laughs> โจรบอกกูนี่ด้อยค่าไปเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันต้องประมาณนี้ถึงจะเหมือน
เติมผมโจรให้ดูสูงๆอะโมฮอคอะ
เออพี่ต้องโมฮอคหน่อยโมฮอคโมโมฮอคโมฮอคถึงจะเหมือนอ่าหัวพี่ก็ต้องลดขั้นนิดนึงจะได้เหมือนเหมือนโอเคแป๊บนึงนะเอ้ย
<chuckles> มีดอกไม้ด้วย หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาไอ้อันเนี้ยไอ้โจรโจร
โจรอะไรเนี่ย โอ้โห ดูโจรเขาดิ
ไอ้จะ
อ่าโหวตโหวตแป๊บ
โจรเรา หมดโอเคไปมานี้อันเนี้ยพี่อะไรอ่ะ
อ่ะ ไหนโจร
อันนี้โจรเหรอเนี่ย
<laughs> โจรเลยฉันคิดว่าเป็นผู้หญิง
ผม ผมนึกว่าเอเลี่ยนนะเนี่ย
ไม่ โหวตกากไปเลย
ดูแขนดิ
<giggles>
อันเนี้ยอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ดูไม่ออกอ่ะ
โจรทำอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่โจรเหรอ มันมั่วปะเนี่ย
มันมั่ว
อ๋อ เหมือนจะ จะดึบกันปะ <laughs> โหวตไม่ทัน โหวตไม่ทัน
กำลังจะโหวตแย่เลยอันเนี้ย
อันนี้มี มี นี่ไง
เฮ้ยเราน่าจะทำเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าพี่
โจร
อันนี้มันไม่เหมือนอะของเราผมว่าของเราที่หนึ่งแน่พี่
<laughs> ไม่แน่เฮ้ยอันนี้ก็
ไม่แน่มัน มันเค้กอะเหมือนเค้กตอนนั้น
อันนี้ก็
อันนี้เอ้ยอันนี้ที่อยู่ข้างๆเรานี่หว่า
น่าน่ารักอยู่นะเออ
แต่ลูกตาสวยผมชอบ
อ๋อ โอเคโหวตโหวตกู๊ดไปแล้วกันค่ะ
มิกกี้เมาส์เลยลูกตา อันนี้อ่ะ
อันนี้ เฮ้ย ชุดนี้ดูเท่จังเลย โจรทำอะไรวะ โจรกำลัง
เอ้ยไม่มีหน้าโจรอะ
อ๋อ วิ่งไง โจรกำลังวิ่งเหมือนแบบขโมยกระเป๋าอยู่แล้ววิ่งอะไรอย่างงี้
อ๋อ
โอเคอันนี้โหวตกู๊ดละกัน
แต่อันนี้ไอเดียเจ๋ง
โอเค
กูดอันเนี้ย
อันนี้เหมือนเราเลย <laughs>
<laughs> เอ้ยแต่ปืนเขาเจ๋งอ่ะ
อันนี้เออ แต่อันนี้ปืนปุ๊บ เหมือนจะโดนยิงด้วยนะ เลือดไหล เอา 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 เอาเอาอันนี้ไปละกันอีพิกก็ได้ค่ะ
เอา แล้วเราลืมทำเอฟเฟกต์เลือด epic epic เฮ้ยอันนี้ของเราแล้วพี่นะเฮ้ย
<laughs> ของเราที่แบบ
เจน
เอ๊ะ อย่าทำร้ายฉันเลยนะ โหวตสิครับ โหวตสิครับ
โหวตครับโหวตโหวตโหวต
โหวตสิครับมีการให้ มีให้แดงด้วยอ่ะ นิสัยไม่ดี <laughs>
โอ้โห อันเนี้ย
นั่นนี้เหรอ โจรทำอะไรน่ะ โจรขโมยกระเป๋าแล้วปะ
ขโมยกระเป๋าอะใช่ใช่ขโมยกระเป๋า
โอเคไปแล้วกัน
เฮ้ยเราได้ที่สี่อ่ะ
<laughs> ดูก็รู้แล้วคนไม่ค่อยโหวตอ่ะ
ไม่เป็นไร คนมันน้อยพี่ต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ โอเค